สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนด้วยนะครับก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยในคลิปที่2นะครับผม ก็เป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่19นะครับสิงหาคม 2565 นะครับผมคลิปนี้ก็มัดรวม3นอยเช่นเคยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับมานะครับมาตรงๆเน้นๆนะครับเมื่อวานนี้ตรงรอบเลยนะครับพี่ๆตรงๆเน้นๆตรงรอบเลยเมื่อวานนี้นะครับ ผลรอบเฉพาะกิจนะครับ861กับ52นะครับผมอันนี้ไม่มีนะครับไม่มี7กับ2นะครับ รอบพิเศษนะครับ995กับ21นะครับผม21นะครับผมมาเข้าตรงๆเน้นๆเลยนะครับวิ่งรุ่นที่2นะครับ ได้เฮไป7นี่น่าจะหลุดนะครับพี่ๆไม่มีเนาะวิ่ง7นี่เขาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ993กับ62นะครับอันนี้ก็62ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ นะครับไม่มีผมให้ไปที่21 23 27 28นะครับข้ามไปเนาะแต่ว่าถ้าใครวิ่งรุ่นที่2นะครับในรอบปกติก็มาที่62เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเนาะเด้งๆเลยนะครับรอบพิเศษมาเน้นๆ รอบปกติมาวิ่งรูดนะครับพี่ๆส่วนรอบ VIP นะครับ310กับ56อันนี้ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะหลุดไปนะครับเนาะวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ น่าจะมีโชคกันหลายท่านเลยรอบพิเศษนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกๆคนนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆ ตัวเลขไม่ถูกใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าก่อนออกไปนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ ตัววิ่งวันนี้กับตัวลูดนะครับ ผมให้วิ่งไปที่8นะครับผม ส่วนสายลูดนะครับ ผมให้ไปที่5นะครับ เน้นไปที่รอบ พิเศษนะครับพี่ๆ เน้นไปที่รอบพิเศษเนาะนะครับผมวันนี้เน้นไปที่รอบพิเศษตัวเดียวเลยก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือว่าท่านใดทุนเยอะนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคในรอบปกติหรือว่า VIP ได้นะครับพี่ๆเด่น8ก็จะมีนะครับผม80นะครับ82 83นะครับ 84นะครับผมส่วนเด่น5นะครับเด่น5ก็จะมี51 52 54 58นะครับพี่ๆนี่เลย นะครับส่วนตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเจาะ4คู่ที่ผมจะเน้นให้วันนี้นะครับ ตัวเจาะนะครับผม ให้ไปที่80นะครับพี่ๆ80นะครับแล้วก็84 52นะครับ51นะครับพี่ๆเนาะ80 84 51 52นะครับสลับตัวเจาะนะครับสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยเนาะก็ลองพิจารณาในตัวเจาะผมได้นะครับผมเนาะไม่ต้องตามผมทุกตัวก็ได้นะครับพี่ๆเนาะ ถ้าเกิดโชคเรามานะครับพี่ๆตาม ตัวเดียวก็ยังถูกนะครับถ้าโชคเราจะมานะครับพี่ๆเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับนะครับในหลักร้อย ผมให้ไปที่เลข9นะครับพี่ให้ไปที่เลข9นะครับผมก็จะเป็น980นะครับ951นี่เลย นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูเนาะนะครับผมเนาะตัวเลขถูกอกถูกใจก็ตามกันได้สำหรับแนวทางนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ผมก็ ขอให้พี่ๆนะครับมีโชคลาภกันทุกๆคนนะครับผมเนาะเพราะว่าก็มีหลายพี่ๆ FC นะครับติดตามกันเยอะนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขธูปด้วยนะครับส่วนแนวทางเลขธูปนะครับก็คือ ท่านใดนะครับที่ชอบ เสี่ยงโชคก็ลองเอาไปพิจารณาในรอบ หวยรัฐบาลเวียดนามได้นะครับเนาะตั้งแต่รอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP ได้นะครับเพราะว่าบางทีก็มาบ่อยเหมือนกันนะครับสลับแนวทางเลขธูปส่วนมากจะไปในรอบ VIP นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับสลับแนวทางเลขธูปเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ